ขับรถกัน
ครับ
แล้วก็ไปเห็นคนไทยที่ยากจนอย่างมากๆค่ะ เขางงกับระบบในบ้านเราค่ะ
อืม
พี่ก็ยังงงเลยพี่โอ้มันเอาเงินที่ไหนมาใช้กันวะเนี่ย
อืม
พี่ยังงงเลยเพราะอีกสี่ห้าสิบปีที่แล้ว ระบบแบบรุ่นของพี่ไม่มีแบบนั้นค่ะ พี่ก็งง
ครับ อืม
อย่างที่คุณโด่งพูดอะฟาสต์ฟู้ดที่นี่นะคะ แมคโดนัลด์เหรอไอไอไอคิงอะไรนั่นน่ะ เราทานเสร็จเป็นถาดเราต้องยกถาดนั่นไปเสียบที่เขาให้เก็บ ของที่เราทานเหลือเขาจะมีแม่บ้านมาเฉพาะเช็ดพื้นกับเช็ดโต๊ะให้สะอาดแต่ไม่มาเก็บของแต่ที่คนไทยไปดูสิคะเขาลุกกันนะเขอะเลยค่ะ
ครับ
<laughs> เขอะเลย
อ่าลุกทิ้งนะแล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่แม่บ้านนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆจะมองตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งว่าเราก็เข้าใจว่าคงจะมีคนมาเก็บนะฮะนี่คือนิสัยที่เราอยู่ก็ก็ระบบเจ้าขุนมูลนายก็เราก็เป็นคุ้นเคยกันแบบนี้มีคนใช้อยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
นะครับแต่ระบบคนใช้เมืองนอกมันไม่ค่อยมีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเยอรมันต้องทำเองค่ะ
<laughs> แบบบ้านเราเนี่ยนะไม่ค่อยมีขนาดนี้นะ เลี้ยงกันเป็นคนๆอย่างเงี้ยนะยังไม่ค่อยมี
ค่ะ ไม่มี
แต่ทีนี้ญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาที่เขาพูดแบบนี้เนี่ยบางทีเขาไม่เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยได้ยังไง ไอ้ไอ้ค่านิยมเหล่านี้มันมาอย่างไงเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับคือญี่ปุ่นก็ไม่รู้ทีนี้เรารู้เราลองมาทบทวนตัวเองมันเกิดแบบนี้จริงไหมนะครับ
ค่ะ
คือสำหรับคนไทยเนี่ยนะครับคำว่าสังคมที่ญี่ปุ่นเขามองเนี่ยคือหมายถึงว่า ทำไมคุณไม่อยู่ในสังคมแล้วคิดถึงสังคมนะฮะบ้างคือญี่ปุ่นเขาพยายามอย่างนี้อย่างเช่นขึ้นขึ้นลิฟต์ก็ต้องคิดถึงคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ากินอาหาร ในร้านแมคโดนัลด์เราจะลุกไปเลยก็ต้องคิดถึงคนอื่นที่จะมานั่งต่อจากเราเนี่ยบางทีมีคนคนเก็บก็จริงแต่มันอาจจะช้าไง นะครับมันอาจจะช้าคุณจะปล่อยปละนิ่งดูดายโดยไม่คิดถึงคนต่อไปที่ก็จะมานั่งโต๊ะคุณถ้าคุณช่วยสักนิดนึงก็จะมีที่นั่งเร็วขึ้นนะครับ คือผมต้องบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยต้องเข้าใจกันว่า คำว่าสังคมของคนไทยเนี่ยมันเป็นเพียงแค่หน้ากากเท่านั้นครับ คือทุกอย่างที่คนที่บอกว่าทำเพื่อสังคมทำสังคมเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ทำไปเนี่ยมันไม่มันไม่ได้เป็นจากความจริงจากหัวใจหรือด้วยความเข้าใจของระบบสังคมจริงๆแล้วจริงๆนะ คือคนไทยเนี่ยยังไงก็ตามก็ยังถูกเลี้ยงอยู่ในระบบที่เขาเรียกว่าฟาสซิสต์ที่ทำให้เกิดความเป็นเขาเรียกว่าปัจเจกคนนะฮะแต่ละคนต่างคนก็ต่างอยู่นะ เราไม่ถูกระบบสังคมที่สร้างสรรค์ จนกระทั่งให้เราคิดว่าเราเนี่ยคือเพื่อนแล้วก็ต้องร่วมกันแล้วอยู่กันเป็นสังคมจริงๆหรอกนะ สังคมที่เราเข้าใจเนี่ยเป็นภาพแห่งความเสแสร้งทั้งนั้นเลย เพราะอำมาตย์หรือระบบฟาสซิสต์ที่เขาปกครองเราเนี่ยเขาไม่อยากให้เกิดคำว่าสังคมขึ้นจริงๆเพราะมันจะทำให้เขาปกครองไม่ได้ คือทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าคนไทยเนี่ยเติบโตมาในระบบอำมาตย์ฟาสซิสต์ นะครับที่เขาใช้ความกลัวในการปกครอง นะครับ ฟาสซิสต์สยามเนี่ยนะครับปลูกฝังความกลัวไปทั่วแผ่นดินมานานนับร้อยปีครับ เป็นที่มาของยิ้มแย่ๆเนี่ยพี่เริ่มเคยเห็นไหมยิ้มสยามคือเป็นยิ้มที่อยากเป็นมิตรเนี่ย เคยเห็นไหม
ค่ะ
ที่เขาบอกยิ้มสยามเนี่ย
ค่ะ
ที่คุณไปเห็นคนไทยเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเวลาฝรั่งมาแล้วมันยิ้มแย่ๆให้คุณเนี่ย คือมันเป็นยิ้มแห่งการอยากเป็นมิตรนั่นเป็นสภาพของ คนที่ถูกความกลัวนำไปในจิตใจหมดแล้ว คนไทยจะร่วมมือกันเรื่องสังคมในระดับหนึ่งเท่านั้นครับต้องบอกญี่ปุ่นคนนี้ให้ทราบ คือร่วมมือกันเฉพาะเมื่อถูกกระตุ้นให้สำนึก เช่นสมมุติว่ารณรงค์ให้เป็นคนดีอย่างนี้นะรณรงค์ให้ไปทำดีหรือทำนู่นทำนี่ก็แล้วแต่คนไทยก็จะร่วมเลยนะ เนื่องจากว่าการรณรงค์นั้นมันเกิดจากภาคราชการหรือเกิดจากอะไรก็แต่ร่วมรณรงค์ให้ทำเขาจะร่วมมือกันเลยฮะคนที่ร่วมมือเนี่ยจะมีสองประเภท ประเภทแรกนี่คือประเภทกลัวครับ กลัวว่าเขาจะไม่ช่วยเนี่ยเขาจะหาว่าเราเป็นคนไม่ดี อันนี้ก็ยังมีความกลัวอยู่นะสมมติเราจะร่วมมือคมเช่นช่วยเหลือน้ำท่วมหรืออะไรจะมีสองประเภท ประเภทแรกเนี่ยถ้าไม่ช่วยเขาจะหาว่าเราเห็นแก่ตัว คือถ้าไม่ช่วยเนี่ยเขาจะกลัวว่าคนอื่นเขาจะมองว่าเรานี่เห็นแก่ตัวเพราะฉะนั้นคนช่วยประเภทแรกช่วยเพราะความกลัวอีกเหมือนกันครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับคนคนอีกประเภทนี้เขาอยากจะช่วยสังคมจริงๆคือพอมีโอกาสจะทำได้เขาจะทำทันทีนะครับ แต่คนเหล่านี้เนี่ย เมื่อ เมื่อต้องการความช่วยเหลือสังคมให้สูงขึ้นไปถึงระดับหนึ่งคือระดับที่จะต้องเลือก ระหว่างการช่วยสังคมกับเอาตัวรอดเนี่ย คนไทยส่วนใหญ่แทบทั้งหมดเลย เลือกตัวเองก่อนสังคม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ช่วยแล้วตัวเองโอเคนะอันนี้ช่วยด้วยน้ำใจจริงๆแต่โอเคแต่ถ้าเมื่อไหร่ช่วยแล้วต้องลำบากตัวเองหรือว่าต้องเสียสละตัวเอง อันนี้ครับเราจะเห็นเลยว่าการช่วยเหลือสังคมในระดับสูงขนาดนั้นจะไม่ค่อยเห็นในสังคมนะครับ
เพราะอะไรล่ะ
เอ่อ
เพราะอะไรคะ
ครับ
เพราะอะไร เพราะเห็นแก่ตัวกันมากขึ้นหรือไงคะ
เพราะความกลัวครับพี่เซมครับ คนไทยเนี่ยอยู่ในประเทศนี้นะเขาอยู่ในระบบอะไรพี่ เป็นระบบที่ไม่มีความมั่นคงในชีวิตมาช้านานแล้วนะครับ ระบบที่ไม่มีประกันสุขภาพ ไม่มีเงิน ตายครับ ระบบที่ไม่มีการประกันการศึกษา มีลูกไม่มีเงิน ลูกไม่ต้องเรียนครับ ปัจจัยสี่ถ้าไม่มีเงินก็ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นระบบที่ คนเนี่ยไม่มีความมั่นคงในชีวิตเลยนี่คือหนึ่ง สองคือระบบการใช้อำนาจผ่านความยุติธรรมที่ไม่แน่นอน คือในระบบฟาสซิสต์เนี่ยความยุติธรรมมันอยู่ที่คนใดคนหนึ่งเท่านั้น ความยุติธรรมมันจะไม่มีความไม่มีความแน่นอน สมมติ เราอยู่ในบ้านคุณหลวงเนี่ยเป็นทาสของคุณหลวงเนี่ย ระบบความยุติธรรมจะอยู่ที่คุณหลวงพอใจหรือไม่ อย่างบางที นางว่าไปเตะกระโถนแตกแต่บังเอิญคุณหลวงแม่ตาเขาบอกเอ้ยมันมันพลาดมันมันก็ไม่ทำโทษ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไอ้เขียนไปเตะกระโถนแตกแบบเดียวกันเนี่ยไอ้เขียนจะโดนเละเลย
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานของความยุติธรรมซึ่งเกิดขึ้นโดยคนคนเดียวเป็นความพอใจของคนคนเดียวไอ้แบบนี้ครับ มันสร้างสร้างความน่าสะพรึงกลัวครับพี่ เราอยู่ในสังคมที่สร้างความสะพรึงกลัวให้เราตลอดไม่ว่าจะเป็นครูประจำชั้นบางทีนะโบราณนะผมเล่าโบราณนะ นึกจะตี บางทีก็ตีแม่เราก็ตาม นึกจะตีก็ตี ระบบมาตรฐานของความยุติธรรมไม่มีแต่แต่อย่างระบบมาตรฐานที่มันมีความยุติธรรมคือคือต้องเข้าใจว่าความกลัวเนี่ยมันเกิดจากความไม่รู้นะที่สุด เรากลัวผีเนี่ยเพราะเราไม่รู้ว่าผีคืออะไรใช่ไหม เมื่อก่อนคนโบราณก็กลัวลุงกินน้ำเพราะไม่รู้ว่าคนลุงกินน้ำคืออะไรแต่พอรู้ว่าลุงกินน้ำคืออะไรเขาก็เลิกกลัว ความกลัวมันเกิดจากความไม่รู้ครับ นะปัญญาจะขับไล่ความกลัวไป ทีนี้พอเราไม่รู้ว่าเราจะโดนตีตอนไหนมันน่ากลัวไหมพี่เสมสมมติเราเดินเข้าไปในบ้านผีสิงรู้ผีมันจะออกตอนไหนเรากลัวเนาะ นะแต่ถ้าเรารู้ว่าตรงนี้มีผีตรงนี้มีผีตรงนั้นมีผีเนี่ยเราจะไม่กลัวเราจะเดินสบาย นะเหมือนกันนะครับระบบความยุติธรรมไทยวันนี้คุณลองดูเลยครับคนจนๆเดินไปไหนบางทีไปสะดุด กระถางต้นไม้คนรวยก็นิดเดียวนะหรือเดินไปโดนคนคนรวยชนน่ะรถชนน่ะ
ค่ะ
มันมีคดีว่าเขาต้องจ่ายเงินค่ารถคนรถที่ชนนะพี่รู้ไหม
ฮะ
<laughs> พอมันไม่มีความแน่นอนเนี่ยนะครับ ไม่รู้หรอกครับชีวิตกูตอนเนี้ยกูกูต้องเซฟไว้ก่อน
เออคุณดองก็ถามเลยหน่อยสิ
คือชีวิต ครับ
ทำไมอ่ะ
ครับผม
เออที่ขับรถกันบนท้องถนนในประเทศไทยอะค่ะ ถ้ามีรถแพงๆเช่นรถเบนซ์รถแพงๆขับมานะโอ้โหรถอื่นๆต้องขับให้ห่างๆกลัวไปชนเขาค่ะ
ใช่ ครับครับ
ทำไมอะ
ครับ ก็ก็เดี๋ยวชนแล้วก็มีตังค์อ่ะ พอเขามีตังค์ก็มีพวกอ่ะ พอมีพวกรู้มีพวกไปถึงไหนอ่ะพี่ ไอ้ที่พวกที่ว่าจะมีผู้พิพากษาอัยการ
เอามีประกันก็จ่ายกันไปสิคะ
ตายแล้ว แล้วระบบ แล้วทีนี้ระบบความยุติธรรมไทยเนี่ยมันกลายเป็นว่า ไปอยู่กับคนคนเดียวอ่ะคือศาลน่ะ
อ่า
ตอนนี้ศาลเนี่ยแล้วใช้มันมันกฎหมายเนี่ยมันบอกให้ใช้วิจารณญาณได้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ นะครับ คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใช้วิจารณญาณ เนี่ยเนี่ยคำนี้มันทำให้เกิดความไม่แน่นอน แล้วก็ไอ้เรื่องความง้างความยุติธรรมเราก็เห็นอยู่ว่าความยุติธรรมประเทศไทยอย่างพันธมิตรมันทำอะไรไม่เคยโดนจับไอ้เราโดนจับไอ้โดนจับ
เออใช่ใช่
อันคือความไม่แน่นอนของกระบวนการยุติธรรมซึ่งมันมีมานานแล้ว คือความยุติธรรมมันไม่ได้อยู่กับระบบ มันไปอยู่คือถ้าอยู่กับระบบอย่างเช่นลูกขุนน่ะ มันแน่นอนนะครับกฎหมายว่าอย่างนี้อ่ะคุณอย่างนี้มันมีระบบชัดเจนว่าถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะโดนแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นคนมันก็ไม่ทำถูกไหม คือมันไม่ทำแต่ถ้าทำมันรู้มันจะโดนแบบนี้เพราะฉะนั้นความกลัวมันจะไม่มีไงพี่ คือกูรู้แต่นี่กูเดินไปกูไม่รู้ว่ากูจะไปโดนอีตอนไหนอะนะครับถ้าไม่มีเงินนะครับเพราะฉะนั้นสองตัวนี้นะครับหนึ่งคือเรื่องของความปลอดภัยพื้นฐานในชีวิต
ทุกวันนี้
ชีวิตพื้นฐานเนี่ยอย่างน้อยให้มีปัจจัยสี่เนี่ยที่เขา อย่างคำเนี้ยประเทศไทยเนี่ยสอนผมแปลกใจนะขอโทษนะขอวิจารณ์นิดนึง คือคำนี้ผมแปลกใจมากเลยภาษาไทยมันมันพลิกแค่นี้นิดเดียวนะอย่างคำที่บอกให้พอเพียงเนี่ย นะ ผมแปลกใจมากเลยเพราะมันจะพอเพียงได้ยังไงเนี่ยเมื่อคนไทยมันยังไม่เพียงพอ
มันไม่มี
เข้าใจไหมสองคำนี้มันต่างกันนะ
มันไม่มีแล้วจะมีพอเพียงเนี่ย
คือคุณจะคนจะพอเพียงได้ต้องเพียงพอก่อนใช่ไหม
ใช่
แต่วันนี้ปัจจัยสี่คนไทยตั้งเยอะแยะมันยังไม่มีเลยครับบ้านยังไม่มีอยู่ แล้วมาบอกให้พอเพียงเอา <laughs> คือคือมนุษย์เนี่ยมันต่างจากหมาเนี่ยนะครับก็ตรงปัจจัยสี่เนี่ย คือมนุษย์เนี่ยมันควรจะมีปัจจัยสี่ให้มันต่างจากตัวหน่อยจะบอกว่าโอเคเราไม่ได้สูงกว่าอะไรนะครับ เพียงแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากมีชีวิตที่มัน คือคุณจะให้ผมเหมือนหมาข้างถนนเลยเหรอครับที่ คือถ้าผมไม่มีเงินรักษาพยาบาลผมก็ตายแบบหมาข้างถนนอย่างเงี้ยครับหรือผมไม่มีที่อยู่ผมก็นอนตามสะพานลอยอย่างเงี้ยครับ เออได้นะถ้าคิดอย่างโด่งก็สบายใจเลยเราคือหมาตัวหนึ่งจะนอนสบายครับ แต่มนุษย์คนไทยแหละมันกดดันไหมคือเขาไม่ต้องการอะไรเอาแค่ปัจจัยสี่เนี่ยคุณรับประกันให้เขาหน่อยได้ไหม นะครับอย่างฝรั่งเนี่ยมันแน่นอนนะ
ค่ะ
คนคนเมืองนอกเนี่ยคนที่เป็นคนที่เป็นมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยเขาพยายามทำให้มีชีวิตดีกว่าหมาแหละพูดง่ายๆ ก็คือว่า มีปัจจัยสี่อย่างน้อยๆครับคนเยอรมันจนเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยยังไงก็ต้องมีที่อยู่ยังไงก็ต้องมีที่ต้องมีอาหารให้กิน
มี
ยังไงก็ต้องมียารักษาโรคนะ นะครับ ยังไงต้องมีเครื่องนุ่งห่มแต่เมืองไทยถ้าไม่มีตังค์เนี่ยมันมันเมื่อก่อนไม่มีสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ย โอ้ เชื่อไหมพี่ผมเห็นสภาพคนเนี่ยผมไม่รู้ผมมีความคิดเกิดขึ้นเลยว่าเฮ้ยนี่มันชีวิตคนเหรอ ไม่มีเงินหมอก็ไม่รักษานะ คือก็ปล่อยให้ตายนะพี่นะ
อืม อืม
จริงๆนะ จริงๆมันอย่างนี้กันเลยนะ รถคว่ำเนี่ยคนรถคว่ำจะเป็นจะตายมาถึงโรงพยาบาลมันถามก่อนเลยมีประกันชีวิตไหม ถ้าไม่มีประกันมีบัตรเครดิตไหมไม่มีบัตรเครดิตมีญาติไหมไม่มีญาติมีเงินไหม
ตายไปพอดีเลยอย่างนั้น
ถ้าไม่มีเหล่านี้มันไม่รักษาครับ ตายนะครับแบบนี้เนี่ยนี่คือเอาอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยจะอยู่ในสภาพที่ต้อง ช่วยตัวเองหมายถึงว่า อยู่ในความกลัวขั้นพื้นฐานแบบนี้เนี่ยนี่คือต้นตอนะครับ พอมีความกลัวกระจายไปทั่วแผ่นดินแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับการเอาตัวรอดไงพี่ คุณจะให้ผมเสียสละอะไรให้ใครนะครับผมต้องเอาตัวผมรอดก่อนลูกเต้าผมรอดก่อนนี่คือความคิดพื้นฐานเขามีความกลัวเต็มแผ่นดิน ประชาชนก็จะแตกแยกอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับ ไอ้เรื่องที่จะเสียสละเพื่อคนอื่นก่อนนี่มันไม่ได้โดนเสี่ยมสอนมาเลยเพราะเรายังไม่อิ่มเลย สังคมไม่มีหลักประกันอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคนไทยก็ต้องแม้กระทั่งมีเงินปัจจัยสี่แล้วชีวิตคุณก็ยังไม่รวยมากๆคุณก็ไม่มีการประกันเรื่องความยุติธรรม นะครับคุณไม่มีเงินมากๆคุณก็ไม่มีพรรคมีพวก พรรคพวกมันสำคัญมากเลยในสังคมไทย นะครับ คือ คนไทยก็หยุดถูกส่วนของความกลัวเพราะมีความกลัวแบบนี้สิ่งที่คิดในชีวิตก็อย่างเดียวแล้วครับ คือกูต้องเอาตัวรอด นะครับถ้าไม่รู้จักมองข้ามช็อตนะ ทะลุตรงนี้ให้ได้นะเอาความกล้ามากลบยึดแผ่นดินไทยกลับมาแล้วจัดสรรใหม่นะคุณก็ยังอยู่ในสภาพความกลัวแบบนี้ไปตลอด แล้วก็ระบบอำมาตย์นี่นะครับมันทำให้ คนไทยต้องแสวงหาเงินตลอดเวลาที่เช่นครับ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระบบอำมาตย์เนี่ยมันจะสร้างกลไกการศึกษานะครับคือ คือคนเนี่ยจะอยู่ในระบบการ แข่งขันกันนะในในระบบที่ เรียกว่าอำมาตย์เขาตั้งต้นตั้งแต่จบตั้งแต่การศึกษาไปจนถึงการสอบ นะครับ แล้วทั้งหมดนี้ ห้ามแตกจากผู้ใหญ่ ระบบการศึกษาไทยจะสอนให้เชื่ออย่างที่บอกนะครับท่องจำใครท่องจำได้ก็จะสอบได้ดีได้ดีและได้คะแนนดีได้เกรดดีในสุดคนเหล่านี้ ก็จะถูกคัดกรองส่วนไอ้คนที่ มีความคิดแตกแยกจะโดนบีบให้โดดเดี่ยวทางสังคมในที่สุดไอ้คนเหล่านี้ก็จะขึ้นมาปกครองแล้วก็จะทำให้เกิดระบบความยุติธรรมที่ไม่แน่นอนอย่างที่ผมบอกไง อีกคือเป็นระบบเส้นสายพรรคพวกนะครับ เพราะฉะนั้น มันบีบให้ประชาชนไทยทั้งหมดนี่มันมีพื้นฐานความคิดเรื่องของความเอาตัวรอด เพราะว่าความกลัวมันเต็มไปหมดไม่มีความปลอดภัยในชีวิต นั้นถ้าถามถึงความปลอดภัยให้คนไทยเลือกความปลอดภัยกับเสรีภาพ ที่ว่าคนไทยเขาเลือกอะไรครับ
ความปลอดภัยค่ะ
ถ้าเสรีภาพนะถ้าคนไทยอ่ะถูกไหมเลือกความปลอดภัยพอเลือกความปลอดภัยปั๊บมันก็จะไม่จะไม่คิดถึงสังคมแล้วทีนี้ แต่ถ้าคุณเลือกเสรีภาพคุณจะคิดถึงสังคมครับ เพราะคุณจะเรียนรู้ว่าการคำว่าการช่วยเหลือสังคมนั้น มันจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นหรือปัญหาของผู้อื่นคือปัญหาของเรานั้นคือการสร้างความสามัคคีครับ
ค่ะ
คือถ้าคนไทยเข้าใจว่าเฮ้ยปัญหาของคุณคือปัญหาของผมนะปัญหาของผมคือปัญหาของคุณนะปัญหาของพวกเราคือปัญหาของผมนะและปัญหาของผมคือปัญหาของพวกเราทั้งหมดนะ คือถ้าเราคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นทันทีครับความสามัคคีครับ
ดีค่ะ ดีค่ะอย่างนั้นน่ะดี
พอเราคิดว่าปัญหาของคนอื่นมันไม่ใช่แต่ถ้าทุกวันนี้คนไทยคิดเลยรู้ไหมปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของกู ปัญหาของกูก็เลยไม่เคยเป็นปัญหาของมึงตัวใครตัวมันมันไม่เกิดสังคมขึ้นอย่างที่ผมบอก
ค่ะ
แต่ถ้าคนไทยคิดว่าสังคมไทยมันมีความสำคัญ ปัญหาของ พี เอส เอ็ม ไม่ใช่ปัญหา